สวัสดีครับผมที่นี่แท็กซี่เจริญนครนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถแท็กซี่ จะซื้อจะขาย จะ turn ทุกอย่างนะครับครบวงจรติดต่อมาได้เลยนะครับผมวันนี้มีรถมือสองสวยๆเข้ามาส่งอีกหนึ่งคันนะครับ ดาวน้อยผ่อนเป็นรายเดือนแล้วก็ที่สำคัญคือผ่อนไม่เยอะด้วยต่อเดือนหาวันละ500นะครับให้มันสอดคล้องกับเศรษฐกิจทุกวันนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวให้พวกพี่ๆที่ขับแท็กซี่ได้ลองตัดสินใจกันนะครับผม ว่าวันนี้มีรถเข้าใหม่มาส่งอีกหนึ่งคันนะครับหลังจากที่ผมปล่อยรถไปแล้ว 2-3 คันนะฮะก็จะมีรถมาเติมตลอดนะครับเพราะว่าเรามีโกดังเก็บรถของเราอยู่ คันนี้ทะเบียน1มค5101นะครับ รถมือสองเราซื้อมาทำอะไรบ้างก็สีเครื่องช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวทุกอย่างครับลูกค้าออกไปก็นับหนึ่งใหม่ได้เลย สี ใหม่ เบาะหุ้มใหม่นะครับไม่ย้วยไม่ยุบไม่ขาดนะครับ ก็ถือว่าดูแล ความสะอาดให้เบื้องต้นออกไปก็สามารถขับรถได้เลยนะ เดี๋ยวจะพามาชมภายในห้องเครื่องนะครับผมลองสตาร์ทให้ฟังเครื่องดู คันนี้เป็น LPG นะครับหัวฉีดนะครับผมเดี๋ยวให้ดูภายในห้องเครื่องกันนะครับ รถบอดี้ก็ถือว่ากลางๆครับก็ถือว่ายังสวยอยู่แชสซีหน้าก็ไม่มีก็เดิมอยู่ครับ รถ ทรงบอดี้กลางๆก็ห้องเครื่องก็ยังสะอาดเอี่ยมนะครับ หัวฉีดได้คันนี้ได้หัวฉีด LPG หัวฉีด ภายนอกโดยรวมแล้วก็ภายในก็ถือว่าโอเค ออกไปก็ขับได้เลย ช่วงนี้ลูกค้าจะหารถปีนี้เยอะครับ ปี 2015-16 ที่ดาวต่ำๆเนี่ยครับคันนี้เป็น LPG ข้อดีของ LPG ก็คือมันเป็นก๊าซเย็นนะฮะเครื่องยนต์จะไม่ค่อยโทรม แล้วก็หาที่เติมง่าย ปีนี้คันนี้เป็นรถปี 2016 ลูกค้าจะหาชมนี้ฮะ ที่ดาวประมาณ 20,000 30,000 ประมาณนี้ผ่อนเดือนละ 15,000 ครับเพราะเศรษฐกิจทุกวันนี้ถ้าเกิดว่า ผ่อนเดือนละ 18,000 19,000 นี่ก็ถือว่าเหนื่อยแล้วแต่ถ้า 14,000 15,000 ยังพออยู่ได้อยู่ฮะ โดยรวมสวยนะ ยางใหม่คู่หน้าเหลือๆครับ คันนี้ผมจะเปิดเงินดาวไว้อยู่ที่ ดาวเริ่มต้นมีคนค้ำ1คนนะครับที่ทำงานรายได้รับสุทธิ 15,000 บาท ดาวอยู่ที่ 30,000 ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 30,000 บาทผ่อน 48 งวดงวดแล้ว 15,210 บาทผ่อนเป็นรายเดือนนะครับแต่ว่าเฉลี่ยให้ลูกค้าดูหาตะวันก็วันละ500รถเหลือวิ่ง5 ปี 5 เดือนครับผม เอกสารผู้เช่าซื้อมีทะเบียนบ้านบัตรชนใบขับขี่สาธารณะ3อย่างนะฮะเอกสารผู้ค้ำใช้1คนที่ทำงานรายได้รับสุทธิ 15,000 บาทมีทะเบียนบ้าน1ใบบัตรประชาชน1ใบแล้วสลิปเงินเดือนย้อนหลัง3เดือนครับ หรือว่าพี่ๆที่ขับแท็กซี่หาคนค้ำไม่ได้ก็จะมีโปรที่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะดาวอยู่ที่ 50,000 บาท ออกรถได้เลยนะครับก็ใช้แค่ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใบขับขี่3อย่างผ่อนเดือนละ 14,550 บาทผ่อน48งวดก็เฉลี่ยหาตะวันวันละ480 บาทนะครับ คันนี้ หนึ่งก็ด้วยแหละก็คือเป็นรถที่ไม่ใช่แท็กซี่โอเคแล้วก็ดาวน้อยผ่อน 14,000 15,000เนี่ยลูกค้าหากันเยอะครับ ของเราก็รถทุกคันก็จะมีประกันเหลือนะครับ ลูกค้ามาก็ สบายใจก็มีประกันติดรถให้อาจจะไม่ถึง1ปีนะครับ5 เดือน6 เดือนขึ้น ภาษีมิเตอร์ก็ ทำผ่านบริษัทหมด ปีหนึ่งก็อยู่ที่ 1,200 ประกันก็ผ่อนผ่านบริษัทเหมือนกัน ผ่อนเดือนละ 3,000 5 งวดนะฮะเนี่ยผ่านบริษัทเหมือนกัน เขียวเหลืองก็จะมีเท่านี้ครับถ้าตัวที่ไม่ใช่แท็กซี่โอเคอย่างนี้นะฮะ พี่ๆที่หากันอยู่ก็สามารถเข้ามาจองมาชมรถหรือว่ามาทดลองขับกันได้ครับ นะฮะ ร้านเราอยู่ตั้งอยู่ตรงข้ามถนนเจริญนครซอย54ติดถนนใหญ่เลยครับผม หาไม่ยากครับ เปิดจันทร์ถึง ตอนนี้เปิดแค่จันทร์ถึงศุกร์นะครับแต่ปกติเปิดจันทร์ถึงเสาร์แต่ช่วงเป็นเกิดโรคมาเนี่ยบริษัทให้เปิดแค่จันทร์ถึงเสาร์ไอ้จันทร์ถึงศุกร์ 8:30 ถึง 5 โมงเย็น ป้ายแดงก็มีนะครับป้ายแดงก็มี แต่ตอนนี้ป้ายแดงก็เริ่มหาเงินยากลูกค้ามาออกรถมือสองกันปีใหม่ๆก็มีนะครับดาว 37,000 40,000อย่างเงี้ยก็จะได้รถปีใหม่ๆหรือพี่ๆจะหา รถแท็กซี่มีงบดาวเท่าไหร่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ 20,000 25,000ขึ้นเนี่ยมีหมดนะฮะ 25,000 30,000อย่างเงี้ย สนใจก็ ดูหน้าเพจหรือว่า กด search ตรง YouTube คำว่าแท็กซี่มือสองได้ครับก็จะเจอผมรีวิวเอาไว้ก็สามารถเข้าไปชมรายละเอียดหรือว่า ศึกษาข้อมูลดูได้ก่อนหรือว่า add ไลน์มาคุยกัน ID ไลน์ก็ตัว M ตัว E ตัว N ตัว A 012 เบอร์โทร 0984784468 ครับผมจะขึ้นไว้ ในรายละเอียดบนลิงก์นะฮะ มีรถให้เลือกจำนวนมากครับผมอันนี้ ตรงนี้ที่เราเช่าที่เขามันก็จะจอดได้ประมาณ8คันพอขายออกไปก็จะเอารถมาเติมเรื่อยๆแต่จริงๆโกดังเราเก็บรถไว้ประมาณเป็น100คันนะ มีดาวทุกงบทุก ความต้องการของที่พี่ๆหารถแท็กซี่กันนะครับผม มือสองสวยๆ ดาวน้อยผ่อนสบาย ผ่อนเป็นรายเดือนนะครับเน้นย้ำผ่อนเป็นรายเดือนไม่เช็คแบ็คลิสต์ทั้งผู้ซื้อผู้ค้ำนะครับผม ฝากด้วยนะครับถ้าเกิดว่าถูกใจก็กดติดกดไลค์กดแชร์หรือว่าไม่ถูกใจตรงไหนก็ปล่อยผ่านไปนะครับเพราะว่าของเราเป็นทำเป็นธุรกิจซื้อขายนะถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจหรือว่าไงก็ สามารถปล่อยผ่านได้ไปหาดูเจ้าอื่นได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าถูกใจก็ เป็นกำลังใจให้กันแล้วติดตามหรือว่าเข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม